สวัสดีค่ะ BB Honey Witch ยินดีต้อนรับนะคะ วันนี้มาเจอกันในคลิปสั้นนะคะ มี choice ให้เลือกทั้งหมด 4 choice 4 ตัวเลือกด้วยกันนะคะ กองแรกจะเริ่มจากฝั่งนี้นะคะ เลือกกองที่ดึงดูดมากที่สุดนะ หัวข้อที่เราจะทำกันในวันนี้ก็คือ คุณสำคัญกับเขามากน้อยแค่ไหน คุณสำคัญกับเขามากน้อยแค่ไหนนะคะ เลือกกองที่ดึงดูดที่สุด แล้วไปฟังกัน สวัสดีค่ะ ชาวกลุ่มที่ 1 นะคะ มาดูกันว่าสำหรับเขาแล้วเนี่ย คุณสำคัญมากน้อยแค่ไหน ชาวกลุ่มที่ 1 สำหรับเขาแล้วคุณสำคัญมากน้อยแค่ไหนคะ Devil Lover สองไม้ Magician นะคะ คุณสำคัญกับเขามากน้อยแค่ไหน ถ้าเป็นคนที่เพิ่งเริ่มต้นความสัมพันธ์กันนะคะ ถ้าเป็นคนที่เพิ่งเริ่มต้นความสัมพันธ์กัน เราว่าถามว่าคุณสำคัญกับเขามากน้อยแค่ไหน คุณก็เป็นคนที่เขาอยากจะคุยด้วยตลอดตลอดนะ Devil Lover เราว่าบางคนอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะไม่ได้เป็นอะไรกันก็ได้ แต่อาจจะเคยมีเซ็กกันแล้วอะไรอย่างเงี้ย เคยมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันแล้ว หรือบางคนมีความเป็นไปได้ว่า อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่คุณไม่โสดและเขาไม่โสดด้วย ต่างคนต่างไม่โสดนะคะ ถามว่าคุณสำคัญกับเขามากน้อยแค่ไหนนะคะ เอาในเคสของคนที่เพิ่งเริ่มต้นพูดคุยนะคะ คุณเป็นคนที่เขาอยากคุยด้วยตลอดตลอด อยากสื่อสารด้วยตลอดตลอดนะ แล้วก็คิดจินตนาการไปว่าแบบ ฉันอยากจะเคลมคนนี้ ฉันอยากจะมีเซ็กกับคนนี้อะไรอย่างเงี้ย ส่วนคนที่ในเคสที่คุณกับเขานะคะ อาจจะมีคนใดคนหนึ่งที่มีแฟนแล้ว หรือต่างคนต่างมีแฟนแล้วทั้งคู่อะไรแบบนี้นะคะ ถามว่าคุณสำคัญกับเขามากน้อยแค่ไหน มันจะเป็นคนละแบบเลยนะ คือเขาจะสนใจเรื่องการงาน เรื่องสำคัญสำคัญในชีวิตของเขาซะมากกว่านะคะ จะเห็นคุณสำคัญก็ต่อเมื่อ มีเรื่องเซ็กส์ มีเรื่องผลประโยชน์บางอย่างเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะในส่วนของคนคุยก็คล้ายๆกับคนที่เพิ่งจะเริ่มต้นพูดคุยนะคะ ก็จะเป็นฟีลว่าคุณก็ยังเป็นคนที่เขายังคิดถึงอยู่ตลอดเวลา วนๆๆๆอยู่ในหัวตลอดเวลานะคะ ตัดคุณออกจากใจ ตัดคุณออกจากความคิดไม่ได้ อะไรแบบเนี้ย ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวไปต่อกับชาวกลุ่มที่ 2 กัน สวัสดีค่ะ ชาวกลุ่มที่ 2 คนที่เลือกการ์ดใบนี้นะคะ Knight of Pentacles นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าสำหรับเขาเนี่ย คุณสำคัญมากน้อยแค่ไหนนะ คุณสำคัญมากน้อยแค่ไหน ชาวกลุ่ม 2 สำหรับเขาแล้วคุณสำคัญมากน้อยแค่ไหน Justice King of Cups Temperance หนึ่งดาบ โอ้โห เดี๋ยวนะ ขออนุญาตขยายหนึ่งดาบสักใบ โอ้ แรงจังเลย สี่ถ้วย ถามว่าคุณสำคัญกับเขามากน้อยแค่ไหน ไพ่ตอบค่อนข้างชัดนะคะว่า ไม่ได้สำคัญขนาดนั้น นะ จาก 100% เขาจะให้ความสำคัญคุณสักประมาณแบบ ก็มีบทบาทอยู่ประมาณ 40% แต่ไม่ถึง 50 อะ กลุ่มเนี้ย คุณสำคัญกับเขามากน้อยแค่ไหน เราว่ามันมีเรื่องอื่นที่เขาให้ความสำคัญมากกว่า โฟกัสมากกว่า จากที่เห็นหน้าไพ่นะ หรือบางคนนะ ดูดีๆนะ ดูดีๆ ดูดีๆว่าเขากำลังไปให้ความสำคัญกับคนอื่นอยู่หรือเปล่าในตอนนี้นะคะ เพราะมันมีไพ่บุคคลอื่นขึ้นมา เราก็เลยคิดว่ามันน่าจะมีบุคคลอื่นเข้ามา แล้วทำให้เขา ไม่ได้โฟกัสมาที่คุณเต็มร้อย อะไรแบบนี้ ความสำคัญมันก็เลยไม่ได้มากนะคะ หนึ่งดาบนะมันคือไพ่ของการปฏิเสธนะคะ บางคนถ้ามาถามถึงคนที่แบบ แอบชอบหรือพูดคุยกันได้ไม่นานเนี่ยมันก็ต้องใช่อยู่แล้วแหละว่า มันก็ต้องเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว ก็คือเหมือนเขายังไม่ได้แบบให้ความสำคัญมากอะไรแบบเนี้ย นะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าความสัมพันธ์มันเพิ่งเริ่มต้น นะคะ ยิ่งบางคนถ้าไม่ค่อยได้พูดคุยยังไม่ได้รู้จักตัวตนกันมากเนี่ย ความสำคัญความดีฟความลึกซึ้งมันไม่ได้มาก นะคะ หรือบางคนตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดดำเนินความสัมพันธ์กันมานานนานมากแล้วอะไรเงี้ย มันเกิดความเคยชิน เกิดความเคยชินประมาณว่าแบบ เรื่องบางเรื่องไม่ต้องใส่ใจก็ได้ เรื่องบางเรื่องไม่ต้องไปแคร์เกี่ยวกับอีกคนนึงก็ได้ อะไรแบบเนี้ย นะ มันเกิดความละเลยในความสัมพันธ์นี้อยู่ นะคะ โอเค กลุ่มที่2ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวไป ต่อ <laughs> พูดสะดุดตลอดเลย เดี๋ยวไปต่อกับชาวกลุ่มที่3กันค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวกลุ่มที่3เนี่ยนะ <coughs> จาม <laughs> ชาวกลุ่มที่3คนที่เลือกการ์ดใบนี้นะคะ The Hermit นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าสำหรับเขาแล้วเนี่ยคุณสำคัญมากน้อยแค่ไหน คุณสำคัญมากน้อยแค่ไหนสำหรับเขาคะ Queen of Wands Lover 8ดาบ Temperance นะคะ คุณสำคัญกับเขามากน้อยแค่ไหนนะ กลุ่มนี้เขาสนใจคุณนะ เขาสนใจคุณ เขาสนใจคุณ เราว่าบางคนน่ะคุณเกี่ยวข้องกันทางด้านเรื่องของการงานนะคะ มีความเกี่ยวข้องกันทางด้านเรื่องการงาน บางคนทำงานที่เดียวกัน บางคนมีผลประโยชน์บางอย่างร่วมกัน คุณเป็นคนเก่งคนหนึ่งที่สามารถ support เขาให้เขาเจริญก้าวหน้าทางด้านการงานไปได้นะคะ ถามว่าคุณสำคัญกับเขามากน้อยแค่ไหนนะคะ เราว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันมีความรู้สึกดีๆให้กันนะ คุณมีเสน่ห์ แล้วก็ มี เขาเรียกว่าอะไรนะ มีอิทธิพลกับความรู้สึกเขาใจเขา มากประมาณหนึ่งเลย คุณมีเสน่ห์ในสายตาเขานะคะ แต่ทีเนี้ย เราว่า มันจะมีบางช่วงที่เขาให้ความใส่ใจกับบางสิ่งบางอย่างมากกว่านะคะ ถ้าเขาติดเกมเขาก็จะสนใจเกมมากกว่าคุณอะไรเงี้ย นะ ถ้าช่วงไหนเขายุ่งเรื่องงานอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ได้ให้ความ สำคัญกับคุณสักเท่าไหร่นะคะ มันจะมีบางช่วงที่เขาสนใจคุณใส่ใจคุณ นะ แต่มันไม่ได้ต่อเนื่องนะคะ มันจะมีแค่บางเวลาเท่านั้นจากที่เห็นตรงนี้นะคะ บางคนเนี่ยคุณเป็นคนที่เขามองว่า คุณน่ะสามารถ พัฒนาความสัมพันธ์กับเขาได้ หรือ ตอนนี้ที่เป็นเพื่อนกันเป็นพี่น้องกันอะไรอย่างเงี้ยเขามองว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันสามารถ พัฒนาให้มันจริงจังกว่านี้ได้ นะคะ แต่มันอยู่ในช่วงที่บางคนเขาอาจจะกำลังศึกษาคนอื่นไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย นะ แต่คุณอยู่ในข่ายของคนที่แบบ เป็นตัวเต็ง อะไรอย่างเงี้ย กลุ่มที่3ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวไปต่อกับชาวกลุ่มที่4กันค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวกลุ่มที่4 คนที่เลือกการ์ดใบนี้นะคะ King of Pentacles นะคะ การ์ดใบนี้ มาดูกันว่าสำหรับเขาแล้วเนี่ย คุณสำคัญมากน้อยแค่ไหนชาวกลุ่ม4 4ใบ Tower โอ้โห 7เหรียญ The Star King of Wands นะคะ คุณสำคัญกับเขามากน้อยแค่ไหนนะ ถ้าในแง่ของการทำงานนะ บางคนน่ะ ถ้าในแง่ของการงานหรืออะไรสักอย่าง ถ้าเขาจำเป็นจะต้องพึ่งพาคุณเกี่ยวกับเรื่องของการงานอะไรเงี้ย คุณก็สำคัญมากอะ นะ ถามว่าสำหรับเขาแล้วคุณสำคัญมากน้อยแค่ไหนก็ ค่อนข้างสำคัญมากนะคะ คุณเป็นคนที่เขาคิดถึง คุณเป็นคนที่เขา รู้สึกว่า เขาเรียกว่าอะไรจะใช้คำว่าอะไรดี คือบางคนเขาสนใจคุณอะ สนใจแล้วก็มองว่าคุณมีเสน่ห์ด้วยอะไรเงี้ย แล้วก็เฝ้ารอกันที่จะได้มาเจอคุณอะไรเงี้ย ถามว่าคุณสำคัญกับเขามากน้อยแค่ไหนก็สำคัญอะด้วยไพ่คิงที่ขึ้นมานะคะ ถ้ามันขึ้นไพ่เด็กเนี่ย พวกเด็กถ้วยเด็กถือเหรียญเด็กดาบเนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ถ้าคิงขึ้นมาเนี่ย แสดงว่าเขาก็ ให้ความสำคัญกับคุณมากประมาณหนึ่งนะคะ แล้วก็บางคนเนี่ยคุณมาถามถึงคนที่แบบ มีประเด็นมีปัญหากันหรือเปล่า อยู่ในช่วงที่กำลังรอ การติดต่อกำลังรอการมาเคลียร์ใจ บางคนคุณทำใจไว้แล้วว่าความสัมพันธ์นี้มันจะไปต่อไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย แต่ บางคนนะถ้าตอนนี้มีปัญหา มีเปอร์เซ็นต์ว่าเขาจะ วนกลับมาหาคุณอีกครั้งหนึ่ง เป็นคนพยายามกลับมาพยายามกับความสัมพันธ์เนี่ยอีกรอบหนึ่งนะเขาจะมาแสดงอะไรสักอย่างให้คุณได้รู้ว่าเขายังอยากไปต่อกับความสัมพันธ์นี้นะคะ ถ้าตอนนี้เป็นช่วงที่มีปัญหากันอยู่ นะ ถามว่าสำคัญไหมสำคัญ เวลาทะเลาะกันเวลามีปัญหากันเนี่ย วันนั้นทั้งวันอะ เขาจะแบบ ไม่ happy อะใช้คำว่าอะไรดีอะ เขาจะหงอยทั้งวันเลยอะ <laughs> ถ้ามีปัญหาหรือเขาโดนคุณเมินหรืออะไรพวกเนี้ย นะเขาก็จะไม่ happy เขาจะไม่สดใสไปทั้งวันเลยอะไรเงี้ย ก็จะประมาณนี้นะคะ ชาวกลุ่มที่ 4 นะ ถ้าชอบวิธีการอ่านไพ่ของเรานะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดอยากอ่านอะไรเพิ่มเติมก็ไปอ่านได้ที่เพจได้ที่ IG ของเรานะคะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ